สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ เช็คเงินเยียวยาเกษตรกรธกส.โอนไม่ได้ 1.6 แสนรายว่าซั่นเนาะจ้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังในช่อง MaeGai นะคะ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงที่ซอยตอบคอมเมนต์เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เช็คเงินเยียวยาเกษตรกรธกส.โอนเงินเยียวยาไม่ได้ 1.6 แสนรายนะคะ โครงการมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบโควิด-19 รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ และธกส.ได้ดำเนินการโอนเงินให้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์ต้องไม่ซ้ำซ้อนกับมาตรการช่วยเหลือต่างๆของรัฐบาลในเดือนที่ 2 นั้นนะคะ อันนี้ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ วันที่ 18 มิถุนายน 63 นายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมพิจารณาการอุทธรณ์โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งที่ประชุมสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้รายงานความคืบหน้าของโครงการ ณ วันที่ 17 มิถุนายน 2563 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งข้อมูลเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์จำนวน 7.59 ล้านราย โดยกลุ่มที่ 1 มี 2 ชุดนะคะ 1,995 รายนะคะกลุ่มที่ 2 ชุดที่ 1 จำนวน 828,711 รายซึ่งธกส.ได้โอนเงินให้เกษตรกรในเดือนพฤษภาคมนะคะและเดือนมิถุนายนนะคะและอยู่ในระหว่างตรวจสอบรอแจ้งเพิ่มเติมจำนวน 0.47 ล้านรายนะคะประกอบด้วยกลุ่มที่ 2 ชุดที่ 2 จำนวน 0.16 ล้านรายนะคะส่วนกลุ่มที่ 3 นะคะจำนวน 0.12 ล้านรายและจากการอุทธรณ์ประมาณ 0.19 ล้านรายในส่วนของการโอนเงินธกส.ที่ยังไม่สามารถโอนเงินได้นั้นมีรายละเอียดดังนี้นะคะต้องตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกจำนวน 132,905 รายการโอนเงินไม่สำเร็จเนื่องจากไม่พบบัญชีไม่ถูกต้องจำนวน 165,769 รายอยู่ระหว่างขั้นตอนการโอนเงินจำนวน 148,702 รายนะคะจะว่าเป็นจังใดเนาะจ้ะเนาะมันจังค่อยโอนบ่ได้อันนี้ก็เป็นงงๆนะคะเพราะว่าไม่พบบัญชีไม่ถูกต้องป้าดตั้งว่า165,769 รายแล้วอยู่ระหว่างการโอนเงินอีก 148,702 รายพะนะเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรนั้นสามารถตรวจสอบการโอนเงินเยียวยาด้วยตนเองจากการเข้าไปยังเว็บไซต์ www.moac.go และ .th นะคะแอปพลิเคชัน Digital Farmer นะคะก็เป็นงงๆเนาะจ้ะเนาะทั้งนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2563 ตามที่คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้สำนักงานสภาพัฒน์เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเสนอเรื่องผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ในคราวประชุมครั้งที่ 5/2563 และครั้งที่ 6/2563 โดยอนุมัติให้สสก.เพิ่มเติมกลุ่มเป้าหมายเกษตรกรภายใต้โครงการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะโดยรวมถึงเกษตรกรด้อยโอกาสและยังไม่สามารถเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตรจำนวน 17,093 ราย เพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบอย่างเท่าเทียมกันนะคะ สำหรับข่าวนี้ MaeGai ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเนาะค่ะเนาะให้พี่น้องกลับไปเช็คเนาะจ้าเพราะว่าธกส.บ่สามารถโอนเงินเข้าได้ ตั้งว่าเป็นแสน 1.6 แสนรายนะคะให้พ่อแม่พี่น้องเข้าไปเช็คเนาะจ้าเนาะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้นะจ้า สำหรับวันนี้ MaeGai ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังในช่อง MaeGai นะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ